แม่โตเองแม่โบชญาดายืนยันอชิ ลูกชายไม่เคยนอกใจจีบใครแม่นาตาลีลั่นอย่าด่วนสรุปจากข่าวหลังจากเพจดังอย่างจับโปะดาราได้ให้จดสุดแซ่บคู่รักวัยรุ่นเลิกรากันแล้วโดยระบุข้อความว่าเลิกแล้วค่ะพ่อหนูด่าเขาทำให้เราเลิกกันแล้วค่ะว้ายแรงมากตกใจถึงขั้นกรี๊ดและอมยิ้มนิดๆอยู่ในใจแอบเผลอตบมือแบบกั้นใจไม่ออกเลิกสักทีอะไรที่มันไม่ใช่ก็ต้องเลิกค่ะล่าสุดป้าอ้วนข้างบ้านโทรมาแฉเอ้ยโทรมาเล่าให้ฟังว่าไอ้ที่เห็นว่ารักกันอ่ะเขาเลิกกันนานแล้วค่ะเลิกกันตั้งแต่วันเกิดนู่นเหตุเกิดเพราะฝ่ายหญิงด่ากราดผู้ชายของเดียนนะคะฝ่ายชายเลยไปเล่าให้แม่ตนเองฟังเลยเกิดเป็นเรื่องใหญ่เลยค่ะทะเลาะกันแรงมากแต่อันนี้แรงกว่าค่ะพอผู้หญิงจับได้ว่าฝ่ายชายแอบทักแชทไปหาหน้ากากผักขมปี๋และจีบเขามานานกว่า3ปีแล้วว้ายแรงมากต่อมาค่ะทางด้านแม่โบชญาดาออกโรงโต้แทนลูกชายผ่านอินสตาแกรมสตอรี่พร้อมเขียนแคปชั่นโต้แทนอชิ อชิรวัตติ์ลูกชายสุดที่รักว่าลูกชายไม่เคยจีบใครไม่เคยนอกใจและไม่เคยคุยกับหน้ากากผักขมปี๋ไม่ได้รู้จักกันเลยข่าวกลายเป็นแบบนี้ได้ยังไงไลน์ IG เบอร์ยังไม่มีต่อมาค่ะทางด้านแม่เลี้ยงอย่างนาตาลีก็ออกโรง support พร้อมกับเผยข้อความบอกว่าสืบเนื่องจากข่าวนี้จะเข้าไปเห็นคอมเมนต์มากมายทำให้อยู่เฉยๆไม่ได้ปกติไม่ชอบยุ่งเรื่องใครเรื่องตัวเองก็ปล่อยแต่คราวนี้ต้องขอออกมาพูดอะไรสักหน่อยอยากจะบอกว่าคนที่คอมเมนต์อย่าเพิ่งด่วนสรุปจากข่าวถ้ารู้ความจริงเชื่อว่าคนที่ไปว่าน้องจะต้องเสียใจที่ไปว่าผู้ชายที่จิตใจดีที่สุดคนนึงน้องเป็นเหยื่อพอแล้วอย่าให้เขาต้องเจ็บไปมากกว่านี้เลย
ยังไงก็รอติดตามกันต่อไปค่ะแน่นอนว่าเหล่าแม่ๆเนี่ยก็ออกมาปกป้องลูกชายสุดที่รักอย่างน้องอาชินั่นเองค่ะเรียกได้ว่าต้องออกมาปกป้องลูกเพื่อความเป็นธรรมนั่นเองค่ะก็เป็นกำลังใจให้กับน้องอาชิด้วยนะคะและแน่นอนว่าใครที่คอมเมนต์อะไรเนี่ยก็ควรระมัดระวังกันนิดนึงนะคะระวังจะโดนฟ้องเอานะคะคุณผู้ชมก็ต้องมารอติดตามกันต่อไปค่ะว่าคำใบ้จากเพจดังเนี่ยจะเป็นใครก็ต้องมารอติดตามกันค่ะถ้ามีอะไรมาอัปเดตทางเพจมาดามเม้าท์ก็จะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ